สวัสดีค่ะวิดีโอชุดนี้เราจะมาสอนวิธีการถักชุดเดรสสายเดี่ยวนะคะ ประมาณนี้นะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะใส่เป็นติดเป็นกระดุมนะคะเป็นกระดุมหรือว่าใส่เป็นซิปก็ได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างหน้าก็อย่างที่เห็น ก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาว ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมคัตตอนนะคะซึ่งมันจะมีหลายสีให้เราเลือกมากเลยเข็มก็จะ 3/0 หรือ 4/0 นะคะเป็นเข็ม2หัวนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่างที่โชว์นี้จะเริ่มต้นที่โซ่240นะคะ พอเรา ถักได้โซ่240แล้วที่สำคัญนะคะเราวัดรอบอกเราเป็นสำคัญนะ เพราะเดี๋ยวถักแล้วจะใส่ไม่ได้เราจะถักให้ใครเราก็ต้องวัดรอบอกคนนั้นนะคะ แต่ตามตัวอย่างนี้ขึ้น240นะ เราได้240แล้วขึ้นโซ่3นะคะ พัน นะคะแล้วก็ลง ทำขานั่นเอง นะคะลงขา 6ขานะคะ ลง6ขา ได้ขา6ขาแล้วนะคะโซ่10ค่ะ แล้วก็แทงลงมา กะช่องพองามนะคะ ไม่ให้มันลังหรือไม่ให้มันย่นเกินไป ไม่จำเป็นต้องนับเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนจะสุดปลายนี้แล้วนะคะ ตอนจะสุดปลายโซ่นะทำไปเรื่อยๆนะคะ เรามาสุดแถวกันแล้วนะคะโซ่10แล้วก็ พันลงขานะคะ โซ่3นะคะหันหลังกลับ ลงขามัน ทีนี้แถวนี้เราจะทำดอกมันแล้วนะคะเราก็ต้องนับว่ามันมีทั้งหมดกี่ช่องนะคะเพื่อที่จะเอามาหารกัน สาเหตุที่ให้หารก่อนเนี่ยก็เพราะว่า ดอกมันจะได้ไม่ต้องแบบมันจะได้กระจายกันแบบดูสม่ำเสมอนะคะไม่ใช่ว่าแบบเราถักไปโดยที่ไม่ได้ดูว่ามันมีกี่ช่องพอมาถึงใกล้ๆจะหมดแล้วดอกมันชิดกันมันก็จะทำให้ไม่สวยนะ อันนี้จะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย25นะคะ ผู้สอนจะ หาร5แล้วกันมาลงตัวนะแต่บางคนที่แบบหารแล้วมันไม่ลงตัวก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเอาให้มันกระจายโดยที่แบบดูไม่น่าเกลียดแค่นั้นเองนะ โซ่3ค่ะโอ้ยพี่พูดผิด ขอโทษนะ โซ่10ค่ะโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะต้องมี ข้ามไปช่องหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำต่อมาจากนี้มันจะทำให้บานแต่ตอนนี้มันเป็นระหว่างตัวเสื้อเราต้องไม่ต้องการให้มันบานนะคะเราก็จะมีข้ามไปช่องหนึ่ง คิดง่ายๆว่าช่องที่ทำดอกเนี่ยจะข้ามนะคะ มันก็จะมีข้าม อันนี้มันยังไม่ชัดนะคะมันก็จะมีข้ามแล้วก็มีลงแล้วก็มีข้ามแล้วก็มีลงขานะมีลงโซ่นะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆกันนะคะ โซ่10 อันนี้ผู้สอนบอกว่าผู้สอนจะเว้นไว้ที่5ใช่ไหม5ช่องนะคะ อันนี้ก็จะกี่ช่องละ3ขอปรับกล้องนิดนึง เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้ระดับ5แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำดอกกันละนะคะโซ่1แทงลงมานี้นะคะ โซ่1นะคะ โซ่ระหว่างขามันนี่จะ1เราจะลง10ขานะคะ เราลงขามันให้ได้10ขาแล้วนะคะ แล้วพอถึงเวลาเราจะ <coughs> จบแถวนี้เราอย่าลืมโซ่1นะคะ แล้วก็จบลงมานี้ จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็โซ่10นะคะแล้วก็ลงค่ะ ลงปกติ นะ ทำไปแล้วก็นับได้จนถึงที่เราจะทำดอกแล้วก็ทำดอกอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีแถวต่อไปนะคะ ค่ะเรามาต่อแถวที่4กันนะคะอย่าลืมขึ้นขา6ขาก่อนนะ โซ่10ค่ะ ลงนี้ นะคะอย่างที่บอกมันจะมีข้ามแล้วก็จะมีลงนะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะบานออกนะคะ โซ่10ปกติ อันนี้เราจะทำดอกมันนะคะเราโซ่10เรามาลงตรงนี้ นะคะ ขึ้นขามัน โอ้ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ โซ่10นะแล้วก็มาลงตรงนี้ โซ่หนึ่งก่อนแล้วก็ขึ้นขามันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ระหว่างขาเราจะ โซ่หนึ่ง นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำให้ครบนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ระหว่างขาโซ่หนึ่งเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเริ่มนี้เราเริ่มโซ่หนึ่งก่อนใช่ไหมคะตรงนี้แล้วระหว่างขาเราก็เริ่มโซ่หนึ่งเวลาเราจะจบดอกเราก็ อย่าลืมโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็จบลงมา ทีนี้โซ่10นะคะแล้วก็ลงโซ่ธรรมดา พอถึงดอกปุ๊บเราก็จะทำอย่างดอกนี้นะคะคือเริ่มโซ่ก่อนโซ่หนึ่งก่อนนะ ลองทำวนไปนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งแถวต่อไปนะคะ เรามาเริ่มแถวต่อมานะคะแถวต่อมาก็ อย่าลืมลงขามัน6นะคะ และอันนี้ก็ข้ามนะ แล้วก็ถักโซ่มาเรื่อยๆจนถึงตัวดอกมันนะคะ เราจะมาเริ่มดอกมันละ เดี๋ยวนะคะถักโซ่มานี้นะโซ่10แล้วลงนี้นะคะ โซ่หนึ่ง นะคะ ทำขามัน ทีนี้ <clears throat> แถวนี้จะ พอทำขามันปุ๊บก็จะโซ่2นะคะ หันหลังกลับ จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ระหว่างดอกโซ่1เหมือนเดิมนะ ทำขามัน แล้วก็โซ่2หันหลังกลับ จะได้แบบนี้ นะคะ ลองทำดูนะ พอครบดอกก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะจบดอกก็อย่าลืมโซ่หนึ่ง นะคะแล้วก็จบมานี้ จบขามาที่โซ่นี่เลยนะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ปกติ จะได้แบบนี้ ถักต่อไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้แบบต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะมา เจอกันอีกแถวต่อไปนะคะ หลังจากที่เราถักมาครบ5แถวแล้วนะคะเราก็จะได้ดอกที่สมบูรณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะทีนี้พอแถวที่6นะแถวที่6เราก็จะขึ้น แบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถักโซ่10ลงอย่างนี้ นะคะถักโซ่ปกติลงช่องปกติจนมาถึงดอกนะคะดอกนี้เราก็ถักโซ่10นะคะแล้วก็เว้นไว้2นะคะเว้นขาไว้2แล้วถักโซ่10นะคะแล้วเว้นลง ตรงนี้นะคะ ขามัน3แล้วก็ถักโซ่10นะคะเว้นลงขาที่3แล้วก็ถักโซ่10แล้วก็เว้นลงตรงนี้ นะคะแล้วเราก็ถัก ตามช่องไปเรื่อยๆนะคะจนถึงดอก เราก็ทำเหมือนดอกแรกนะคะ เราถักอย่างนี้วนไปแถวที่6เสร็จแล้วพอแถวที่7นะคะเราก็ถักโซ่ธรรมดา มันก็จะมีช่องให้อยู่แล้วนะคะ เราถักโซ่ธรรมดาไปประมาณ5แถวนะคะแล้วเราจะมาเจอกันอีกแถวที่13ใช่ไหมคะเพราะอันนี้แถวที่7นะคะถักโซ่ธรรมดาไปอีก5แถวก็เป็น12แถวเราจะมาเจอกันอีกแถวที่13นะคะ เรามาดูแถวที่13กันนะคะ แถวที่13ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ พอเราได้แถวที่13มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะได้ดอกหนึ่งนะแล้วมันก็จะได้โซ่อีก5แถวนะคะพอแถวที่13เราก็ลงดอกเหมือนเดิมนะคะ เราก็ลงดอกเหมือนเดิมจากการที่เรากะว่าเราอยากจะให้ดอกมันอยู่ตรงไหนนะคะบางคนอาจจะเป็นดอกทำตรงกันไปก็ได้นะคะหรือจะสลับอย่างตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้จะไม่ซีเรียสนะคะลายนี้จะทำเพลินๆแต่สวยนะคะ แต่ออกมาแล้วสวยชุดนี้นะคะจะน่ารักหวานๆนะ พอเราได้ตรงนี้นะคะต่อนะคะพอเราได้แถวที่13เป็นการทำดอกนะคะเราก็ทำเหมือนตัวอย่างนี้เลย เราจะทำประมาณ3ดอกแล้วก็มาหยุดที่โซ่5นะคะลองถักไปเรื่อยๆหยุดที่โซ่5พอถึงตรงนี้นะคะช่วงนี้ห้ามเพิ่มนะเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นลำตัวนะคะฉะนั้นห้ามย้วย นะแต่มันจะไม่ย้วยอยู่แล้วด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าไม่ถักเพิ่ม นะคะนับโซ่นิดนึง อันนี้มันจะเป็นตัวเสื้อมันจะเป็นตัวเสื้อเข้ารูปหน่อยๆนะคะ พอเราถักได้3ดอกทีนี้เราจะมาทำช่วงล่างคือช่วงที่เป็น จะเริ่มแบบช่วงเอวแล้วก็ระบายย้วยข้างล่างนะคะ แต่ทำให้ถึงตอนนี้ก่อนนะทำให้ถึง3ดอกก่อนนะคะแล้วเราจะมาต่อ กันตรงช่วงเอวแล้วก็ช่วง ย้วยด้านล่างนะคะ หลังจากที่เราได้3ดอกแล้วนะคะ เห็นไหมนะคะ1 2 3หลังจากที่เราได้3ดอกแล้วทีนี้เราจะมาต่อช่วงเอวกับช่วงที่เป็นย้วยด้านล่างแล้วนะคะโดยวิธีการเพิ่มดอก นะคะ เพิ่มไปเลยนะคะอยากได้ย้วยขนาดไหนเพิ่มไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มเยอะๆก็คือถักดอกชิดๆแค่นั้นเองนะคะเหตุผลที่มันเพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโซ่ตรงนี้ มันแค่1ช่องแต่เวลาเราทำดอกเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มโซ่เป็นประมาณ5ช่องนะคะอันนี้มันก็จะเพิ่มในตัวแล้วนะ ให้ถักไปประมาณ2ดอกนะคะ อันนี้ดอกหนึ่งนี่มันก็จะมีโซ่5ขั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถักไปอีกดอกหนึ่งแล้วก็จะมีโซ่5ขั้น พอถึงตรงนี้นะคะความยาวตรงนี้เราก็ได้ ยาวพอสมควรแล้วเราจะมาเก็บ นะคะ เราจะมาเก็บตรงนี้ เราจะหยุดละนะคะที่เราทำผ่าไว้เนี่ย เราจะไม่อยู่ละเราจะโทษทีเราจะ พอละเราจะเก็บนะคะ ตามตัวอย่างนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงช่วงนี้กันนะคะ วิธีเก็บนะคะ เราก็เอา2ชิ้นเนี่ยมาประกบกัน นะคะ เห็นไหม เอา2ชิ้นนี้มาประกบกันนะคะ แล้วก็ถักโซ่ เดี๋ยวนะ2ชิ้นนี้มาประกบกัน แทงลงไปให้ทะลุถึงตรงนี้เลยนะ อีกอันหนึ่งนะคะ แทงช่องนี้นะคะ ให้ทะลุถึงอีกอันหนึ่งเลย แล้วก็พัน นะคะ แล้วก็ พันควักแล้วก็ดึงออกไปนะคะ แทงลงไป พันควักแล้วก็ดึงออกไป นะคะ แทงนี้ต้องแทงให้มันทั้งสองนะคะ ให้แทงทะลุกันนะนี่นะคะ แทงมานี้ แล้วพันแล้วก็ควักออกไป ประกบง่ายๆนะคะ ก็จะได้ละ นะคะ ก็จะได้ละ มันก็จะเชื่อมกันอย่างนี้ละ เห็นไหม ทีนี้ก็ถักโซ่ปกตินะคะ จะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ละ ข้างหลังนี้ใครจะติดเป็นซิปหรือกระดุมก็ได้นะคะ หรือกระดุมแป๊กหรือกระดุมอะไรก็ได้นะ แต่ตามตัวอย่างนี้เราจะติดเป็นกระดุมนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ละ ทีนี้เราก็ทำปกติเลย ถ้าเราต้องการที่จะให้มันบานมาก เราก็ทำดอกเยอะๆนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบบาน ชอบแบบ ย้วยพอดีพอดีก็ ตามอัธยาศัยไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกที ตอนที่ความยาวของแต่ละคนได้ระดับแล้วนะคะ หลังจากที่เราถักแล้วได้ความยาวเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บ ชายกันนะคะ เรามาเก็บชายกระโปรงกันนะ ถักนะคะ อันนี้แถวสุดท้ายที่เราจะมาเก็บชายแล้วนะ ค่ะ เราจะเก็บโดยวิธีโซ่3แล้วก็แทงลงมา ทำง่ายๆอย่างนี้เลย โซ่3นี่ค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมา เห็นไหม ทำให้ดูนะ โซ่3นะคะ ก็จะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนไปให้จบแถวนะคะก็เป็นอัน เสร็จสิ้นชายกระโปรงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ ช่วง บนต่อนะคะ เราจะมาเจอกันอีกทีตอนเราจะทำช่วงบนกันแล้วนะคะเราจะทำไหล่ทำแขนกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำช่วง ไหล่กันนะคะโดยเราจะทำสาย ขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นสายเดี่ยวก่อน เป็นสายอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราทำแบบนี้โดยวัดจากช่วง อกด้านหน้านะคะกับด้านหลังดูว่าเราอยากจะให้มันยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ เราจะทำอย่างนี้2เส้นนะโดยที่ถักเป็นขาขึ้นมานะคะ อันนี้จะอยู่ที่9นะคะจะอยู่ที่9ขา ก็จะได้ประมาณนี้เราถักขึ้นมาก่อน2เส้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเป็นตัวเสื้ออย่างนี้กัน นะคะถักขึ้นมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะต่อเสื้อนะคะ หลังจากที่เราทำสายได้2เส้นแล้วนะคะตามขนาดความ ยาวของเรานะคะเราต้องวัดตัวเราเป็นหลักนะ ผู้สอนจะสอนแบบ ประมาณว่า ให้ผู้ถักเนี่ย เวลาทำตามแล้วใส่ได้โดยเอา รอบอกรอบเอวหรือว่ารอบแขนอะไรของผู้ถักเป็นสำคัญนะคะแต่ดูที่ผู้สอนสอนเป็นเบื้องต้นนะ ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้พอเราได้2เส้นแล้วนะคะก่อนที่เราจะต่อสายซึ่งเป็นสายเดี่ยวเนี่ยเราก็จะต้องสักเราก็จะต้องถักขามันขึ้นมาก่อน2แถวนะคะ เราต้องถักขามันขึ้นมาก่อน2แถวเราถึงจะมาเชื่อม สายนะคะ ช่วงที่เราเชื่อมเราก็ต้องวัดด้วยว่า ระหว่างรอบอกตรงนี้เราต้องการที่จะให้มันห่างกันเท่าไหร่นะคะวัดตัวเราเองเป็นสำคัญอีกนั่นแหละนะคะ ทีนี้เราจะมาเชื่อมสายเดี่ยวกันละ โดยวิธีใช้โซ่ นะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวนะ อย่าลืมนะว่าของเราวัดระดับไหน นะคะแล้วก็หาอะไรทำเป็นจุดมาร์กไว้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะที่กำหนดจุดไว้ ของผู้สอนจะอยู่ประมาณนี้ นะคะทำโซ่ขึ้นมาก่อน แทงลงไปควักขึ้นมาแล้วก็ ดึงออกหมดนะคะ แล้วก็มาข้างนี้ แทงลงไปควักขึ้นมาแล้วก็ดึงออกหมด ทำทีละอันนะคะไม่ได้ประกบเลยนะทำทีละข้างนะคะสลับไปสลับมานะ แทงลงไป ควักขึ้นมาดึงออก แล้วก็สลับมาข้างนี้ แทงลงไปควักขึ้นมาดึงออก นะคะ สุดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ นะแล้วเราก็ไปรีดพอไปรีดมันก็จะเนียนนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ตัดได้ออกแล้วเก็บได้เลยแล้วข้างหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะได้ชุดน่ารักน่ารัก อย่างตัวอย่างที่เห็นแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ทำตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปแล้วคอยดูแบบอื่นๆนะคะ จะมี แบบออกมาเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ